ตนเนบเดี๋ยวใส่เดียวครัวเร่งหลดมุน นีいやいや่ก pues so oh, nah, ับอันปอนี่โถ่เลยดิคือป้าเจอดีโอ้ย่ไมวนคือว่าจะอยู่เหรอบืนบืนใจแข็งมันจะออกซวนแล้วเนาะ บึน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 บจนบึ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 นบันบึนบึนบึน

บ่<ผ>ม,มีตกไปเพราะว่ามี้มะ่ะตามตะเกาหันมันสีบอามันใช่